ดูด่วนๆ อิชิอิประเดิมคุม BG ชนะแถมไปที่ไหนใครก็รักก็ให้กำลังใจ ด้านแข้งดังเผยจุดเด่นฮัดสัน ทำทีมชาติไทยสู้เอเชีย เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกผมขอไปอัปเดตเรื่องราวของทีมชาติไทย สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อ 23 ผู้เล่น ลุยฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน โปรแกรมสำคัญนะครับ เกมแรกเกมอุ่นเครื่องเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 13 พฤศจิกายน จากนั้นจะไปเยือนศรีลังกา เกมนี้สำคัญมากในเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เราต้องชนะให้ได้ห้ามแพ้เด็ดขาด เพื่อที่จะได้ไปต่อในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ทัพช้างศึกภายใต้การคุมทัพของแอนโทนีฮัดสันกุนซือใหม่ก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวฮัดสันเองก็ไปดู สโมสรไทยลีกลงแข่งขัน แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่ตังสารัชอยู่เย็น ก็เป็นกองกลางทีมชาติไทยที่เคยร่วมงานกับฮัดสันสมัยอยู่กับ BG ปทุม ได้ออกมาพูดถึงข้อดีของฮัดสันว่าเขาเป็นโค้ชแบบไหน และคิดว่าจะทำทีมชาติไทยในรูปแบบแบบใด พี่ตังพูดได้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่า อันดับแรกเลยเนี่ยจุดเด่นของแอนโทนีฮัดสันเขาเป็นโค้ชที่มีจิตวิทยาค่อนข้างสูง และสามารถดึงศักยภาพของนักฟุตบอลออกมาได้ในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน อันนี้จากตัวที่พี่ตังเคยร่วมงานนะครับ นอกจากนี้พี่ตังยังบอกว่า แต่คิดว่าทีมชาติหลังจากนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าในการคุมทีมชาติของฮัดสันจะเป็นยังไงบ้าง และพี่ตังก็บอกเป้าหมายเขาบอกว่าส่วนตัวเองเนี่ยก็หวังที่จะกลับไปติดทีมชาติไทยอีกครั้ง เชื่อว่านักฟุตบอลทุกคนก็ต้องการเล่นให้ทีมชาติไทยอยู่แล้ว พอเปลี่ยนเป็นเฮดโค้ชอย่างแอนโทนีฮัดสันโอกาสมันก็เปิดกว้างสำหรับทุกคนในการติดทีมชาติไทย อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของพี่ตังสาอยู่เย็นเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า แอนโทนีฮัดสันเนี่ยนักเตะหลายๆคนพูดกันว่าจิตวิทยาดีแล้วก็ สามารถ ดึงศักยภาพนักเตะออกมาได้ในช่วงระยะเวลาที่ไม่นาน อันนี้ก็ได้ติดตามนะว่าฮัดสันกับการได้รับโอกาสคุมทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นยังไง 23 ผู้เล่นที่จะประกาศออกมาจะมีใครติดเข้ามาบ้าง 6 พฤศจิกายน รู้กันน่าสนใจมากนะครับ เป็นงานที่ท้าทายแล้วก็กดดันมากๆ แล้วฟีฟ่าเดย์เนี่ยมันใกล้จะมาแล้วนะ จบไทยลีกสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเข้าฟีฟ่าเดย์แล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็บัตรเข้าชมในเกมเจอสิงคโปร์ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมเนี่ยเขาก็เปิดจำหน่ายแล้วใครที่สนใจ อยากไปดูที่สนามเนี่ยก็ไปกันเยอะๆนะผมเชื่อว่า ไปให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันก่อนจะบินไปเจอกับศรีลังกาถึงแม้ว่าการเปลี่ยนโค้ชครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันจะสร้างบาดแผลแล้วก็ความช้ำใจให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยแต่เราก็ต้อง move on เดินหน้าต่อไปนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยเราต้องไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้ก็หวังว่าฮัสซันจะพาช้างศึกโชว์ผลงานให้ดีนะคุณผู้ชมอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่มาอัปเดตกันจากนั้นเนี่ยผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวควันหลงของศึกฟุตบอลไทยลีกมันมีเกมที่น่าสนใจคือเกมที่ชลบุรี FC เปิดบ้านเจอ BG โอ้แฟนบอลเนี่ยไปกันเต็มแน่นอนนอกจากจะมาเชียร์ชลบุรีแล้วเนี่ยแฟนบอลก็อยากจะมาเจออิชิอิคุณผู้ชมเพราะอิชิอิเนี่ยลงประเดิมคุมทีมนัดแรกให้กับ BG ปทุมด้วยการมาเยือนชลบุรี FC นะครับแกยังคงรักในฟุตบอลไทยอย่างชัดเจน ก็อย่างที่เห็นนะครับพอเปิดเกมมา ร้องเพลงชาติไทยเนี่ยอิชิก็ร้องเพลงเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เขาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย ส่วน BG ในยุคอิชิอิเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือบอลเปลี่ยนโค้ชนักเตะก็จะวิ่ง กันเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับครึ่งแรกเนี่ยอาจจะดูอึดอัดและชลบุรีก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยริมเส้นของ BG ยังไม่ทำงานสักเท่าไหร่นะครับยิงไปไหนก็ไม่รู้นะเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเสียดายมากจังหวะนั้นแต่ถือว่ามี passion มากขึ้นนะที่ผมดูนะครับอิชิก็สั่งการตลอดครึ่งหลังเนี่ยอิชิโชว์การแก้เกมนะครับปรับระบบวิธีการเล่นสุดท้ายก็ได้2ประตูสำคัญลูกแรกเนี่ยยิงอย่างคมเลยสำหรับโดอิ วางเท้ายิงดีมากเข้าไปที่เสาแรกแล้วก็ลูก2ได้จุดโทษจอร์จฟิลิเป้ไปทำแฮนด์บอลแล้วก็โดอิยิงจุดโทษเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยอิชิอิก็แพ็กเกมรับเลย เพราะเขายังทำอะไร BG เยอะไม่ได้ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเขาเพิ่งมา และเขาไม่ใช่เทวดาที่เข้ามาแป๊บเดียว BG จะเล่นเป็นเหมือนเจลีกเลยจะเล่นแบบโอ้โหเหนือชั้นเลยเขาเพิ่งคุมทีม 2-3 วันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บแต้มเก็บ3คะแนนเนี่ยเก็บผลการแข่งขันเนี่ยมันคือสิ่งที่อิชิต้องการมากที่สุด สุดท้ายก็เล่นเกมรับแบบรัดกุมก็เกือบโดนชลบุรีเหมือนกันนะชลบุรีเล่นดีนะ passion มาเต็มแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จบเกม BG ชนะเก็บ3คะแนนได้ถือว่าเป็นการประเดิมคุม BG ได้สวยเลยสำหรับอิชิอินะครับอาจจะยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับแต่การได้3คะแนนเนี่ยมันทำให้สถานการณ์ ของ BG ดีขึ้นแล้วก็ทำให้อิชิอิเนี่ยมีความมั่นใจแต่ดูแล้วสปิริตทีมดีนะอย่างที่เห็นได้ชัดอะตอนยิงเข้าเนี่ยอิชิก็เล่นนักเตะมา ดีใจด้วยกัน นักเตะ BG ก็พร้อมร่วมงานกับอิชิอิ และอิชิอิเป็นโค้ชน่าจะเป็นโค้ชไม่กี่คนในฟุตบอลไทยลีกอะ ที่ไปสนามไหน จะได้แฟนคลับที่เป็นคู่ต่อสู้เยอะมากอย่างที่ไปที่ชลบุรี FC เนี่ยแฟนบอลชลบุรีก็ส่งกำลังใจให้อิชิอิ ตะโกน เรียกชื่ออิชิในสนาม ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะ ที่โค้ชของคู่ต่อสู้จะเป็นที่รักให้กับแฟนบอลอย่างนี้เรโดอิชิอิเนี่ย ได้ใจแฟนบอลไปเต็มๆแหละแล้วหลายคนก็เชียร์ให้เขาเนี่ยโชว์ผลงานดีพา BG พังงาดนะครับหลังจบเกมนะครับมาซาทาดะอิชิอิก็เปิดใจก็บอกว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนบอล BG ที่มาเชียร์เกมเยือนด้วยวันนี้ก็เป็นเกมที่ยากอีกหนึ่งเกมนักเตะทุกคนก็ทำได้อย่างเต็มที่และสุดท้าย BG ก็ได้รับชัยชนะเกมนี้และอีกหนึ่งเรื่องที่มาซาทาดะอิชิอิบอกเลยเขาบอกว่าเขาขอขอบคุณทั้งแฟนบอล BG และชลบุรีที่คอยเรียกชื่อหรือคอยส่งเสียงเชียร์แม้เขาจะไม่ได้เป็นโค้ชทีมชาติไทยแล้วก็ตามก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอย support ตลอดนี่ ผมบอกเลยว่าหลังจากนี้อิชิอิไม่ว่าจะไปที่สนามไหนเขาก็จะได้รับเสียงเชียร์จากแฟนฟุตบอลชาวไทยแฟนฟุตบอลไทยลีกแบบเต็มๆแน่นอนนะครับเพราะเขาเป็นโค้ชที่รักในทีมชาติไทยรักในวงการฟุตบอลไทยก็ถือว่าเป็นการประเดิมได้สวยและอิชิอิตอนนี้อย่างที่บอกว่าถึงแม้ใจจะยังคงจำกับการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยยังคงไม่ลืมแต่เขาก็ move on เดินหน้าต่อก็ทำหน้าที่ เป็นโค้ช BG อย่างเต็มที่ถ้าผลงานดีในอนาคตก็มีโอกาสจะกลับไปคุมทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ใครจะไปรู้เรื่องของอนาคตมันไม่แน่นอนแต่ตอนนี้อิชิเขาขอโฟกัสพา BG โชว์ผลงานให้ดีก่อนนะครับอ่ะแฟน BG คิดเห็นยังไงกันบ้างคิดว่า BG ในยุคอิชิอิ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องราวของเมืองทองกันหน่อยเก็บตกกันหน่อยโอ้โหพ่ายแพ้ประจวบคาบ้านแบบหมดรูปจริงๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งนัดที่เล่นได้ซึมมาก Energy ไม่มีผมว่าตอนนี้ ทางเมืองทอง ทางคนทำทีม ทางสตาฟโค้ช แล้วก็นักเตะ ผมว่าต้องมีการประชุมครั้งใหญ่ เคลียร์ใจกันหน่อยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทีมถึงเป็นแบบนี้ เจรจาเคลียร์ใจกัน ปัญหาตรงไหนที่มันเกิดขึ้นต้องควรได้รับการแก้ไขกันหน่อย คือถ้าเมืองทองยังเป็นแบบนี้เนี่ย รับหลวมมากลุกยิงทิ้งยิงกว้าง มันชนะคู่ต่อสู้ยากเอาพูดกันตามตรง แล้วศรัทธาแฟนบอลเนี่ยเริ่มจะหายลงไปเรื่อยๆด้วย มันเป็นปีที่ เมืองทองขาด passion จริงๆคือเมืองทองอ่ะไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังแต่ในช่วง 3-4 ปีหลังที่อยู่ได้เนี่ยมันจะมีคนที่เป็น passion คนที่คอยกระตุ้นทีม อย่างปีที่แล้วยังพอมีจีโน่ ที่เป็นโค้ชใช่ไหมแต่ปีนี้ไม่มีเลยนักเตะก็ซึมสตาฟโค้ชก็ซึมทุกอย่างซึมไปหมด energy มันหาย แฟนบอลก็เชียร์ไม่ขึ้น และยิ่งเกมกับประจวบเห็นได้ชัดเลยพอจะกลับมาปุ๊บเปลี่ยนสำรองลงมากระโดดเสียบแบบนั้นน่ะ ไม่ควรเล่นก็เป็นใบแดงสิเรียบร้อย แต่จังหวะสรวิทย์เนี่ยผมเห็นใจนะเขาแบบสุดเหยียดไปแล้ว เหลือ9คนจะไปสู้ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเมืองทองต้องเคลียร์ใจกันครั้งใหญ่เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงไม่ชนะเล่นไปเล่นมา passion มันหายไปไหนหมดและเด็กที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่กล้าใช้กันเยอะเท่าไหร่เลย รีบเคลียร์ครับถ้ายังไม่เคลียร์นะครับ ผมบอกเลยว่าหนัก มันจะกลับมายากนะหลังจบเกมก็มีดราม่าแฟนบอลกับทีมงานสตาฟโค้ชก็ดีที่ยังเคลียร์กันได้แต่ผมบอกเลยว่าต้องรีบเคลียร์หลายๆอย่างสำหรับเมืองทองไม่งั้นเหนื่อย แล้วก็จากนี้นะครับไปปิดท้ายกันที่เรื่องราวของมูฮัมหมัดอุสมานมูซากันหน่อยนะครับดาวเตะฟุตซอลทีมชาติไทยที่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับจิมบีกาเตเฮนาทีมแชมป์ลีกสเปน2สมัยติดตอนนี้ภารกิจของมูฮัมหมัดคือการไปไล่ล่าแชมป์ยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีกนะครับ จิมบีกาตาเฮนาลงเล่นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเจอกับ PS กีวิสทีมแชมป์ลีกโปแลนด์ซึ่งทั้ง2ทีมเนี่ยชนะมา2เกมติดมี6คะแนนด้วยกัน เกมนี้เนี่ยเสมอกันไป0-0นะครับมูฮัมหมัดก็ลงสนามอย่างต่อเนื่อง เก็บ1คะแนนแต่จิมบีคาตาเฮนาเนี่ยดีกว่า PS กีวิสจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็เป็นทีมวางในรอบ16ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมูฮัมหมัดยิงประตูได้แล้วนะครับในเกมนัดที่ผ่านมาที่เจอกับอันเดอร์เลดแล้วหลังจากนี้เนี่ยเขาจะกลับไปโฟกัสในฟุตซอลลีกสเปนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาโฟกัสฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ16ทีมสุดท้ายเป้าหมายคือการเป็นแชมป์นะครับจิมบีกาตาเฮนาปีนี้คือต้องการเป็นแชมป์ยูฟ่าฟุตซอลที่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย รอดูแล้วกันก็เป็นกำลังใจให้กับมูฮัมหมัดอุสมานมูซากันดาวเตะไทยระดับโลกของจริงนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ